สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วาดรูปการ์ตูนง่ายๆทำอย่างไรนะคะ จากคลิปที่แล้วและที่แล้วเราได้วาดพี่หมีและพี่หมูไปเรียบร้อยแล้วพร้อมระบายสีด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาวาดอะไร กันดี วันนี้เด็กๆเนี่ยเด็กๆหลายคนนะคะ ชอบเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้มากนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ วันนี้เราจะวาดอะไรนะคะมาดูถ้าพร้อมแล้วไปวาดการ์ตูนกันเลย ทุกครั้งอันดับแรกนะคะ เราต้องรู้จักว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการวาดรูป อุปกรณ์ในการวาดรูปนะคะ ดินสอ ยางลบ ปากกาเมจิกแท่งเล็ก ปากกาเมจิกแท่งใหญ่ กระดาษสำหรับวาดรูป เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เรามาวาดรูปกัน วันนี้เราจะวาดรูป กระต่ายค่ะ นึกภาพเลยนะ กระต่าย กระต่ายนะคะ จะมีหัวกลมๆ มีหูยาวๆ มีตัวน่ารักน่ารัก มีขนปุยๆ แล้วก็มีหางกระพุดลุกน่ารักเรามาเริ่มวาดกันเลยดีกว่านะคะ วงกลมก่อนเลยจ้ะ ดินสอให้ถูกต้องนะคะ มือหนึ่งที่เหลือนะคะ วงกลม เด็กๆเริ่มจำได้แล้วใช่ไหมคะ ลากโค้งลงมา ค่อยๆลากนะคะ ลากโค้งกลับขึ้นไป เอาปลายชนกัน ต่อไป หูกระต่ายค่ะ หูกระต่ายจะแตกต่างจาก ตัวการ์ตูนอื่นๆสักนิดนึงนะคะคนหูจะยาวๆนะ กระต่ายนะคะ ลากขึ้นไป ลากลงมาจ้ะ ใส่หูข้างในไว้เลยนะคะ ลากขึ้นไป และลากลงมาค่ะ อีกข้างหนึ่ง หูกระต่ายเมื่อหูกระต่ายยาวแล้วหูกระต่ายนั้นจริงๆแล้วสามารถพับงอลงมาได้นะคะ เราจะมาดูว่าหูกระต่ายพับงอยังไง ลากขึ้นไปค่ะครึ่งเดียวพอ โค้งลงมาเลยค่ะ โค้งกลับขึ้นไป โค้งมาบรรจบเลยค่ะ ใส่หูด้านในเลยค่ะ เมื่อหูงอแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ ชุบ ต่อไปนะคะลำตัวของกระต่าย ใส่หน้าก่อนเนาะ จมูกกระต่ายค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆของจมูกพี่หมีเนาะ อาจจะเล็กเรียวกว่า โค้งขึ้นไปนะคะโค้งกลับลงมาแล้วชนที่ปลายเส้นค่ะ ลากเส้นตรงลงมา โค้งไปด้านหนึ่ง มุมปากนะจ๊ะ ลากเส้นตรงลงมาโค้งไปอีกด้านหนึ่งอีกมุมปากนะคะกระต่ายมีฟันเป็นจอบนะคะฟันจอบ ลูกตาค่ะแล้วลากเส้น ขอบ จมูกให้พี่กระต่ายเนาะลูกตาปิ้งจ้า วงกลมหนึ่งวง วงกลมสองวง วงกลมวงที่สามจิ๋วๆเลย อีกข้างนึงค่ะ วงกลมหนึ่งวง วงกลมวงที่สองและวงกลมวงที่สาม นะคะต่อไปเป็นลำตัวจ้า ลากลงมานะคะ โค้งออก ลากกลับขึ้นไปต่อไปเส้นไปจบที่ลำคอนะคะ แขนกระต่ายนะคะ โค้งคอน่ารักพอค่ะเหมือนตัว W เหมือนเดิม อีกข้างนึงค่ะ กระต่ายจะนั่งงออยู่เนาะ ตัว W นะคะแต่แขนยาวๆฟื้น ต่อไปจ้ะ <coughs> หางกระต่ายนะคะ หางกระต่ายจะเป็นพุ่มๆฟูๆอยู่ด้านหลัง นะคะน่ารักน่าเอ็นดูนิดนึง ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ในที่นี้เราจะใช้เมจิกสีแท่งใหญ่นะคะ เราใช้เมจิกแท่งใหญ่สำหรับ เส้นนอกเส้นขอบนะคะส่วนที่เป็นส่วนเล็กๆลูกตาเล็กๆเล็กปากหรือฟันอะไรเงี้ยเราใช้เส้นเมจิกแท่งเล็กแล้วกันเนาะ ทำซ้ำเลยค่ะ ลากทับเส้นดินสอที่เราล่างเอาไว้นะคะ ให้เส้นมาบรรจบเส้นนะคะ เด็กๆเริ่มทำวงกลมชัดขึ้นแล้วใช่ไหม ต่อไปค่ะ หูค่ะ ไม่ต้องยกมือออกนะคะ เด็กๆหลายๆคนจะชินกับการปล่อยมือแล้วก็ลากเส้นใหม่ ปล่อยมือแล้วก็ลากเส้นใหม่ ให้เด็กฝึกการลากเส้นให้ไปเป็นเส้นเดียวกันให้ได้นะคะ พยายามอย่าให้เส้นขาดเนาะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ หูตั้งและหูงอ ต่อไปค่ะ จมูกปากและลูกตา จมูกนะคะ เส้นโค้งลากลงมา เส้นโค้งลากลงมาแล้วลงขึ้นไป เห็นไหมคะ ลักษณะปากจะเป็นปากยิ้ม ต่อไปฟันกระต่ายค่ะ เส้นโค้งค่ะ ลูกตาค่ะ กลมที่หนึ่ง วงกลมที่สอง และวงกลมที่สาม อีกข้างนะคะ ลูกตาค่ะ วงกลมที่หนึ่ง วงกลมที่สอง และวงกลมที่สาม ต่อไปค่ะ ลำตัวนะ กระต่ายจะเป็นตัวกระปุดลูกน่ารักนะคะ แขนค่ะ W แขนยาว แขนอีกข้างหนึ่งค่ะ W แขนยาว ต่อไปนะคะ หางค่ะ หางเป็นพุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วกับการวาดรูปกระต่ายนะคะ ทุกครั้งที่วาดรูปสอนแล้วว่าก่อนจะระบายสีทุกครั้งให้เด็กๆใช้ยางลบนะคะ ลบเส้นดินสอออกก่อนนะคะ เราจะไม่ไประบายสีก่อนแล้วค่อยเอายางลบมาลบเส้นดินสอนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สีที่ระบายนั้นถูกลบออกไปกับ ยางลบนะคะฉะนั้นแล้วเราต้องลบก่อนค่ะ พยายามลบไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ไขว้ไปไขว้มาไขว้ไปไขว้มานะคะ เพราะว่าจะเกิดการ ยับได้หรืออาจจะทำให้กระดาษเสียหายได้นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ทำซ้ำนะคะ ทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ จำให้ได้ แล้วหนูก็จะเก่งค่ะ ใครๆก็จะชมหนูว่า ว้าว ทำไมหนูวาดรูปสวยจังเลย ทำไมหนูทำงานสะอาดจังเลย อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วกับการวาดรูปกระต่ายในวันนี้นะคะ พี่กระต่ายตัวน้อยตัวหนึ่งนะคะ มีหูยาวแล้วหูยาวข้างนึงแล้วก็หูพับข้างหนึ่งหน้าตาน่าเอ็นดูเด็กๆอย่าลืมสังเกตด้วย กระต่ายที่ใบหน้าของกระต่ายนะคะ พี่กระต่ายจะมีหนวดนะคะ ในที่นี้เราให้หนวดพี่กระต่ายไว้ที่3เส้นเนาะ กระต่ายไม่ได้มีหนวดข้างเดียวนะคะลูก กระต่ายมีหนวดสองข้างค่ะ เห็นไหมคะ สำเร็จแล้วกับการวาดรูปพี่กระต่ายนะคะ วาดง่ายๆ วาดง่ายๆนะคะ แค่ทำตาม สำหรับวันนี้การวาดรูปพี่กระต่าย ขอให้เด็กๆกลับไปฝึกนะคะ แล้วก็ไปสังเกตด้วยว่าหูกระต่ายเป็นยังไงคะ หน้ากระต่ายเป็นยังไง ฟันกระต่ายเป็นยังไง และหางของพี่กระต่ายเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ฝึกวาดกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันว่าการระบายสีให้พี่กระต่ายนั้นทำอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ